ยามเช้าส่องเข้ามาในห้องนอนอย่างอบอุ่นมะลิกำลังตื่นขึ้นมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มเธอตื่นเต้นที่จะได้ไปโรงเรียนในวันนี้ ในเวลาเดียวกันที่บ้านอีกหลังต้นกล้ากำลังนั่งเงียบๆบนเตียงเขายังไม่แน่ใจว่าจะสนุกกับการไปโรงเรียนวันนี้หรือไม่ คุณแม่ของมะลิจูงมือมะลิเดินไปโรงเรียนพวกเขาเห็นเพื่อนๆคนอื่นๆก็กำลังเดินไปโรงเรียนเหมือนกันบรรยากาศระหว่างทางเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เมื่อมาถึงโรงเรียนคุณครูจิ๊บยืนยิ้มรออยู่ที่ประตูใหญ่ต้อนรับทุกคนอย่างสดใสต้นกล้าเดินเข้ามาอย่างช้าๆคุณครูจิ๊บยิ้มให้และลูบหัวเบาๆเด็กๆมารวมกันที่สนามหน้าเสาธงคุณครูเปิดเพลงสนุกๆให้เด็กๆเต้นตามมะลิเต้นอย่างกระตือรือร้นส่วนต้นกล้าก็เริ่มขยับตามจังหวะช้าๆหลังจากกิจกรรมหน้าเสาธงเด็กๆก็เดินเข้าห้องเรียนที่เต็มไปด้วยสีสันมีรูปภาพสวยๆแขวนอยู่เต็มผนังและมุมหนังสือที่มีนิทานมากมาย คุณครูจิ๊บหยิบนิทานเล่มใหญ่ขึ้นมาแล้วเล่านิทานเรื่องกระต่ายน้อยใจดีด้วยเสียงที่น่าฟังมะลิและเพื่อนๆตั้งใจฟังอย่างสนุกสนานต้นกล้าก็เงี่ยหูฟังด้วยความสนใจ หลังจากอ่านนิทานคุณครูแจกกระดาษและสีให้เด็กๆระบายสีรูปตัวละครจากนิทานมะลิระบายสีอย่างตั้งใจต้นกล้าค่อยๆระบายสีไปเรื่อยๆเขาพบว่าวันนี้เขาสามารถระบายสีได้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อระบายสีเสร็จเด็กๆก็เอาผลงานมาอวดกันมะลิชูรูปกระต่ายน้อยสีชมพูสดใสต้นกล้าก็ภูมิใจกับรูปกระต่ายน้อยของเขาที่มีสีเขียวสดใสคุณครูชมต้นกล้าทำให้เขารู้สึกดีใจมาก ช่วงบ่ายเด็กๆได้ออกไปเล่นที่สนามเด็กเล่นมะลิกับเพื่อนๆวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานต้นกล้าก็ชวนเพื่อนใหม่ไปเล่นชิงช้าด้วยกัน กลับมาที่ห้องเรียนคุณครูสอนเด็กๆเขียนชื่อของตัวเองบนกระดานเล็กๆมะลิเขียนชื่อของเธอได้อย่างรวดเร็วต้นกล้าค่อยๆเขียนตามรอยประคุณครูจิ๊บคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆมะลิเดินไปที่มุมหนังสือเธอหยิบนิทานเล่มโปรดมาเปิดดูต้นกล้าเห็นเพื่อนๆกำลังวาดรูปและเขียนอะไรบางอย่างลงในสมุดบันทึกเล็กๆเขาก็เดินเข้าไปดูบ้าง มะลิกับต้นกล้าได้เรียนรู้สิ่งใหม่มากมายในวันนี้พวกเขารู้สึกสนุกและมีความสุขกับการได้มาโรงเรียนทั้งการได้ฟังนิทานการระบายสีและการเล่นกับเพื่อนๆเมื่อถึงเวลาเลิกเรียนเด็กๆก็เก็บของเตรียมตัวกลับบ้านพวกเขากล่าวลาคุณครูและเพื่อนๆด้วยรอยยิ้มต้นกล้ารู้สึกอยากมาโรงเรียนในวันพรุ่งนี้อีกแล้ว มะลิกลับถึงบ้านเธอเล่าเรื่องราวสนุกๆที่โรงเรียนให้คุณ